แผ่นนี้ดีมากๆเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าเขาเป็นการสอนคัดตัวเลข แล้วก็มีลูกศรบอกด้วยนะคะ ว่าคัดจากด้านขวาไปด้านซ้าย หรือว่าด้านบนลงด้านล่างค่ะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอฝึกเขียนกล่องนี้เลย Drawing Line Time ตอนนี้นะคะเด็กๆอยู่บ้านกันเยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรมีแบบฝึกหัดเขียนได้ลบได้นะคะ หลายๆกิจกรรมเพื่อให้เด็กไม่เบื่อ เรามาดูกันนะคะว่าในกล่องนี้จะมีกิจกรรมเขียนอะไรให้เด็กๆสนุกกันบ้างค่ะ
ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะเรามาดู Drawing Line Time กันเลยค่ะ เปิดกล่องมานะคะ เป็นกล่องกระดาษแข็งหนาจะให้ปากกากับแปรงลบกระดานมานะคะ จุดเด่นของลากเส้นกล่องนี้นะคะ จะมีขนาดใหญ่มากๆ ขนาดกระดาษ A สี่ เลยค่ะ การลากเส้นนะคะของอันนี้จะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะค่อยๆเริ่มจากอันที่ง่ายไปอันที่ยากนะคะ อย่างตัว วงกลมอันนี้นะคะ เขาจะค่อยเพิ่มความถี่ขึ้นมาค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ยังวาดไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่สามารถจับมือวาดได้เลยนะคะ นี่ก็กลับด้านนะคะ อันนี้วาดจากข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ แผ่นนี้ดีมากๆเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าเขาเป็นการสอนคัดตัวเลข แล้วก็มีลูกศรบอกด้วยนะคะ ว่าคัดจากด้านขวาไปด้านซ้าย หรือว่าด้านบนลงด้านล่างค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังสอนเรื่องคำศัพท์ได้ด้วย Panda Owl Sloth Elephant Monkey Hyena ค่ะ ตรงนี้นะคะให้จับคู่เงาค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีเฉลยให้อยู่แล้วนะคะว่าเงาของนางฟ้าคนที่หนึ่งกับตรงนี้ก็คือเงาอันเดียวกันค่ะ เด็กๆต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะคะ ถ้าเด็กคนไหนเก่งแล้วก็สามารถที่จะลากแบบไม่ยกมือได้ ถ้าคนไหนยังไม่เก่งนะคะ ก็สามารถที่จะค่อยๆทำทีละขั้นได้ค่ะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นกิจกรรมในวันที่เด็กๆอยู่ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่มี Pen Connecting หรือว่า Pen holding กล่องไหนที่ดีๆ และอยากแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่คลิปด้านล่างเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ